สวัสดีครับ ช่องหลอดมาแล้วครับผม วันนี้ก็ได้เวลาเดินทางเข้าสู่กกอกนะครับผม ตอนเช้าก็ประมาณนี้จะได้ เออก็เดินไปกกอกกกตูมวันนี้เมื่อคืนนี้ก็นอนที่เต่างอยนะก็ก็เป็นห้องพักอยู่ใน ชื่อห้องพักของปังปอรีสอร์ทนะครับเขาบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับ ก็ได้บรรยากาศที่ดีคือเมื่อกี้นืนนอนห้องเบอร์เจ็ดนะฮะก็ที่หน้าบ้านก็มีมะม่วงโอ้โหอย่างสวยเลยพี่มะม่วงน่ากินมากๆเลยมะม่วงดูดิมะม่วงแก้ว แล้วก็ม่วงเขียวเสวยนะครับ ตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยครับผมที่เต่างอยนะฮะ ก็ อย่างที่ว่าแหละคือคืนนี้ก็จะนอนที่นี่อีกคืนนึงเผื่อว่าเรามาเที่ยวจะได้มีเวลาเยอะแยะ เนาะ ได้เวลาพักผ่อน ก็ต้องมาพักผ่อนให้เต็มที่ได้เวลาโหนี่ก็คือนี้ต้นลำไยนะผม ลำไยลำไยไม่ใช่ลิ้นจี่ลิ้นจี่นะลิ้นจี่ นี่เป็นลิ้นจี่นะครับผมไม่ใช่ลำไย แล้วก็มีมะม่วงดูรีสอร์ทน่านอนมากค่ะถ้าสนใจรีสอร์ทแถวนี้นะครับแถวเต่างอยก็จะมีรีสอร์ทเต่างอยปังปอนก็ราคาถูกนะครับผมไม่แพงทุกคนนอนได้สบายมีแอร์มีตู้เย็นนะครับผม มีน้ำร้อนนะฮะ ห้องใหญ่โถงนอนสบายสามคนนอนได้ครับผมเนาะวันนี้ก็มีแขกมาพักเยอะแยะเลยที่เต่างอย ตรงนี้ที่ปังปอนรีสอร์ทนะครับก็ใครสนใจก็ทักได้เลยครับผมแถวนี้ก็อยู่แถวประมาณ ปั๊มบางจากทางลงสกล นะลงสกลนครนะครับผมก็อยู่ช่วงนี้ประมาณถ้าขึ้นไปนู่นก็อยู่ ขาขึ้นเต่างอยก็อยู่ฝั่งซ้ายถ้าขาลงสกลก็อยู่ฝั่งขวาก็ก่อนถึงปั๊มบางจากนะ ก็ใครสนใจก็ ทักได้นะครับผมปังปอนรีสอร์ทนะครับผมห้องนอนใหญ่สบายโอ่โถงมีแอร์เย็นนะครับผมมีน้ำอุ่น นะครับผม มีตู้เย็นที่นอนราคาไม่แพงครับโอ้มะม่วงครับมะม่วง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 ดูนี่หน้าบ้านเลยนะครับผมอย่าง ดกจริงๆเลยเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะอ่านะครับผมเนาะ ผมอ่าก็ยังไงก็ฝากช่องหลอด มาแล้วด้วยนะครับผม ก็เป็นช่องน้องใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอ คงฝากนี้แล้วที่ต่อคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ